กลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร ภูมิใจนำเสนอ การผลิตถ่านไบโอชา ด้วยเตาอบถ่านระบบ charcoal retort สืบเนื่องจากปี พ.ศ. 2564 กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร ได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเกษตร โครงการศึกษาการจัดการดิน ปุ๋ย และน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการใช้ถ่านชีวภาพ จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดิน ซึ่งได้รับผลในทางที่ดี สามารถกักเก็บความชื้น ทำให้ลดความถี่ในการรดน้ำลงได้ สามารถประหยัดต้นทุนปุ๋ยเคมี ปรับ pH ของดิน บริเวณรอบทรงพุ่ม โดยรูปแบบของการผลิตถ่านชีวภาพ สามารถรับชมได้จากวิดีโอถ่านชีวภาพของกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร และในปี พ.ศ. 2565 กลุ่มอารักขาพืช มีโอกาสร่วมในงานวิจัย โครงการผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากพืชกระท่อม เพื่อสุขภาพที่มีประสิทธิภาพ และความปลอดภัย เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ร่วมกับสถาบันวิจัยและนวัตกรรมทางการแพทย์ สำนักวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ งานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ภายใต้งบประมาณการอุดหนุนทุนอุดหนุนการวิจัย และนวัตกรรมสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ การปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกพืชกระท่อม จากพืชสมุนไพรที่ปลูกไว้บริโภคตามบ้านเรือน สู่พืชเศรษฐกิจของจังหวัดชุมพร ทุกภาคส่วนคำนึงถึงความปลอดภัย ความมั่นคง และความยั่งยืนของผู้ผลิตและผู้บริโภคเป็นหลัก จึงต้องแสวงหาองค์ความรู้ที่ถูกต้องเหมาะสม ตั้งแต่กระบวนการปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยวผลผลิต การตรวจสอบคุณภาพ สร้างชุมชนต้นแบบการปฏิบัติการที่ดีสำหรับพืชอาหารและพืชสมุนไพร ซึ่งจะเกิดความเข้มแข็งและสร้างอำนาจต่อรองในระบบเศรษฐกิจฐานรากต่อไป กระบวนการปลูก การดูแลก่อนและหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิต เป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างมาก ส่งผลถึงทั้งปริมาณ คุณภาพ และราคาของผลผลิต จังหวัดชุมพร โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร เล็งเห็นว่าการปรับปรุงดินให้เหมาะสม การลดหรือหยุดใช้สารเคมีกำจัดวัชพืช สารเคมีกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืช เป็นการลดการปนเปื้อนและการตกค้างของโลหะหนัก สารเคมีอันตรายได้อย่างดี โดยการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกร ปรับปรุงบำรุงดินโดยใช้ถ่านชีวภาพ ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ และสารชีวภัณฑ์อย่างง่าย รวมถึงการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน เช่น การใช้กับดักแทนการใช้สารเคมีกำจัดแมลง การใช้น้ำส้มควันไม้ไล่แมลง เป็นต้น เพื่อนำไปสู่การรวมกลุ่ม พัฒนาการผลิตพืชกระท่อมให้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน เทคโนโลยีการผลิตถ่านชีวภาพและน้ำส้มควันไม้ จึงเป็นวิธีการหนึ่งที่ตอบโจทย์ดังกล่าว การใช้เตาอบถ่านระบบ charcoal retort ได้รับความอนุเคราะห์ข้อมูลต่างๆ จากดร.กิติศักดิ์ โชติกิติพัฒน์ เป็นเตาอบถ่านด้วยระบบอับอากาศคุณภาพสูง จะเกิดควันน้อย เป็นการหมุนเวียนเอาควันย้อนกลับไปใช้งานเป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้อีกครั้ง เพื่อเป็นการเพิ่มพลังงานความร้อนและนำแก๊สที่ได้จากไม้มาใช้อีกครั้ง พร้อมกับระบบต่อพ่วงดักจับควบแน่นน้ำส้มควันไม้ที่เป็นสแตนเลส ซึ่งช่วยให้การควบแน่นได้ทั้งปริมาณและประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถนำไปขอมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งกำหนดให้ระบบดักจับและควบแน่นต้องทำจากสแตนเลส เมื่อเราใส่ไม้สำหรับอบถ่านในถัง และปิดฝาล็อกสนิทแล้ว จุดเชื้อเพลิงด้านล่างบริเวณเตาเผา เมื่อไม้ในเตาอบได้รับความร้อนระดับหนึ่ง จะระเหยความชื้นออกมา ควันและไอความชื้นจะส่งผ่านเข้าสู่ท่อไปยังห้องควบแน่นสแตนเลส ซึ่งเราสามารถใช้กระสอบป่านหรือผ้าชุบน้ำคลุมไว้ เมื่อภายในห้องควบแน่นร้อน อากาศจากภายนอกเย็นกว่า ไอน้ำจะถูกควบแน่นและหยดลงท่อสแตนเลสเป็นน้ำส้มควันไม้ ควันที่เหลือจะถูกส่งออกท่อนำควันย้อนกลับสู่ห้องเตาเผาไหม้ วิธีการสังเกตว่าเราจะใส่เชื้อเพลิงนานเท่าใด โดยดูจากควันที่ออกจากปากท่อนำควัน เมื่อไหร่ก็ตาม ความชื้นหมด การอบจะดึงแก๊สออกจากไม้ ปลายท่อจะเปลี่ยนจากควันเป็นแก๊สและติดไฟ เราจะหยุดใส่เชื้อเพลิง และใช้แก๊สดังกล่าว จนกระทั่งแก๊สหมดและเตาดับ เมื่อเย็นลงจึงเปิดถัง นำถ่านไบโอชามาใช้ประโยชน์ ในส่วนของส้มควันไม้ ให้ใส่ภาชนะวางไว้ประมาณ 1 เดือน นำส่วนใสมาใช้ประโยชน์ต่อไป หากท่านใดสนใจ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับถ่านชีวภาพ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร แฟนเพจ Facebook กลุ่มอารักขาพืช หรือติดตามข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตร ได้ทางเว็บไซต์สำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร โทร 077 596 658